อย่าสะบัดนะ
อย่าสะบัดหน้า
เห็นไหมแม่บอกแล้วเข้าไปครึ่งเดียวนี่เห็นไหมเห็นรอยขี้มูกไหมเนี่ย
ไหน
เนี่ยรอยขี้มูก
Sampeenong family อะไร
ไอเดียจะตรวจโควิดแล้วนะมาพี่ดาถือนี้ไว้เนาะ
ไม่ร้องลูก
เอามือจับอนุชเอามือจับอนุชไว้สองข้าง
ชินแล้วเราชินแล้วเราชินแล้ว
นี่เพื่อนๆดูนะ
เงยหน้ามันจะหายเฮ้ยอะไรเรา <laughs> เฮ้ยคิวยิ้มกุ้มกิ่ม
Okay.
เฮ้ยเดี๋ยวหน้าโขกตรงนี้
เดียวมันสนุกสนุกลูก
เงยนะ
ไม่เป็นไรเบาๆแม่เบามือไม่ร้องลูกไม่ร้องลูก
เอาดู
ไม่ร้องอย่า เงยหน้าขึ้นมันจะเข้าง่ายเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นอย่าบัดหน้าอย่าบัดหน้า
อย่าสะบัดนะ
อย่าสะบัดหน้า อย่าสะบัดหน้าลงเข้าไปอีกลงเข้าไปอีกเข้าไปอีกนิดนึงพอพอ นั่นแหละพอเป็นไงบ้างคะลูก
เอานี่
หัวเราะน้อง
เงียบเงียบ เก่งมากไอเดียเก่งมาก
ไม่ร้องลูกพอแล้ว
เงียบเงียบเงียบนี่ได้มาเห็นป่ะ
เอามานี่เอาไม้พ่อทำตรงเนี้ย แม่
เป็นไงลูกโอเคไม่ต้องร้องโอ้โห น้ำตา คนเก่งกล้าดู
โอ้ยนายคำพูอ่ะ
แสบจมูกทำอย่างนี้แสบจมูกทำงี้นี่วิธีทำจมูก ขยี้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 
มาได้แบบนี้
อ๋อหนูคันจมูกหนูคันจมูกอ่ะลูก ทำอย่างนี้อุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นู่นดูน้องเท้าเอวนู่น
มา
น้องเท้าเอวใส่ เดี๋ยวน้องต้องทำด้วยนะ โอเคไหมครับ เท้าเอวอย่างเดียวเลย โอเค
ไปไหนเล่า
คนต่อไป
คิวจะไปไหนอ่ะ
คิวมาให้กำลังใจพี่หน่อย
ไอดา
มาค่ะ
แม่หยอดมันพ่อหยอด
ไม่
มานั่งใกล้ๆแม่เงยหน้าเยอะๆมันถึงจะเข้าเยอะ
เอาแค่นี้พอนะ
โอ้แม่เอาแค่นี้นี่แค่นี้
เร็วเร็ว
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่
นี่อันนี้เขาแค่ตรงนี้ฉีดใช่ไหมไม่ไอด้า
อ่า เฮ้ย
เอาตรงนี้ไอด้า
ไอเดียมาให้ตรงนี้
เอาเลย
มา จับแม่
แทนนะแทนเอ้ย
อย่าชักหน้าออกนะถ้าชักหน้าออกนะ
อย่าชักหน้าออกนะไอ้ด้า
เดี๋ยวตรวจใหม่ซะ
ไอเดียเนี่ย
ถ้าชักหน้าออกตรวจใหม่
ไม่เอาอย่าไปจับพี่เขา
เอาถึง
ไอ้ตรงนี้
เดี๋ยวพ่อบอกเองพ่อรู้เงยหน้าไอเดียไม่ต้องไปจับเขาออกมา
ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ แม่จะเอาออกมา
จริงจริง
ไอด้า
นี่ไงนี่ไง เอาจมูกอะไร
ไอด้า เอา
เอาให้คิวมาก่อน แป๊บอย่าเพิ่ง
โอ้รองเท้าถอด
เร็วๆเชื้อโรคมันเข้าไปในนี้
ดู ให้คิวมาเดี๋ยว
ไอ้ด้า
อื้อหือ
มืออย่าจับ
เงยนะอย่าสะบัดหน้านะจมูกผ่าตัดเลยนะไอ้ด้า
ถ้า สะบัดแม่เช็คใหม่
เข้าไปเร็วๆ
น่าสั่น
เอาอีก พอ
ไม่ได้
เห็นไหมแม่บอกแล้วเข้าไปครึ่งเดียวนี่เห็นไหมเห็นรอยขี้มูกไหมเนี่ย
ไหน
เนี่ยรอยขี้มูกเนี่ยเห็นไหม
โหแย่ไปมิดด้ามแล้วบอกเราแค่นั้น
แม่ถึงแล้วยังอ่ะ
ถึงปลายนิ้วโป้งเลยเนี่ยถึงสุดไม้เลยแม่เอาเข้าไป
ครึ่งเดียวเชื่อพ่อ
เอา แม่อายุแม่เนี่ยไอ้หน้าแม่ทำอย่างนี้เลยอะ จนถึงตรงนี้เลยแม่ทำอย่างนี้เลยอะ
ไม่ใช่
ถึงนี่นะใช่ไหม
นี่แม่เอามิดนี่เลย
จริงไหม
ไม่ใช่มันจะไปมิดได้ไงจมูก
ไม่พ่อ
แค่นี้แค่นี้
ขอความจริง
แค่นี้แค่นี้แค่นี้
นี่แค่นี้แค่นี้ยังไม่ถึงด้ามนี้เลย
ไม่ใช่
ต่อไปมาเท้าเอลวิน
เดี๋ยวอีก3 วันก็ต้องตรวจอีก2 วันมันถึงจะครบ5 วัน
อะไรนะ
ฉลองว่าเนาะ
ใช่มาน้องมา
คิว
อย่าเพิ่งใส่รองเท้า
ต่อวันพฤหัสอีกใช่ไหม
คนต่อไปมาเร็ว
อย่าเดี๋ยวไงเดี๋ยวไม่
นี่นะคะต่อไป
มาน้องมาน้อง
Q I I นะคะ
โอเค อ่ะ
ให้ถึงไม่ค่อยอันนี้นะแม่
ค่อยๆน้องค่อยๆค่อยๆจักรจีลูกจักรจีนิดเดียว
<laughs> นิดเดียว
โอ้ยจะบัดหน้าต้องจับหัวปะเนี่ย
ไม่หนูจับไว้อยู่
มาแม่ทำให้แม่ทำให้
ทำไมอ่ะจับ
ขาเอลวิน
ได้เปล่าต้องจับเปล่า
เดี๋ยวเจ็บแขนเดี๋ยวเจ็บแขน
ปล่อยก็ได้พี่
เฮ้ยเดี๋ยวเจ็บ
เดี๋ยว
ดาปล่อย
ใจเย็น
เจ็บแขนเดี๋ยวเจ็บแขน
ก็ได้
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว ยัง
ยาสไปเดอร์แมน ยังไม่ได้ทำเลย
พอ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 
ก
เก่งมากี่ลูก
โมงกี่โมงกี่โมง
ขี้มูก
ไหนอะ
ขี้มูกมาด้วย
ไหนดูสินะ
พอโอ้
ขี้มูก โอ้ดูดิอุ้ยขี้มูกติดมาด้วย
บี้หัวหน่อย
อุ้ยขี้มูกติดมาด้วย
ไหนขอหน่อย
ดูดิ พี่
ไหนอุ้ย
ขี้มูกเอาไปป้ายหน้าเลยโอ
เดี๋ยวให้ท่านผู้ช้มดูก่อน
น้องอายุ2 ขวบครึ่งนะคะตรวจโควิดด้วย น้องตรวจโควิดด้วยเพราะน้องอายุน้อง2 ขวบครึ่งซึ่งเก่งมากวันนี้น้องไปทำอะไรมาบ้างนะไปฉีดวัคซีนมาแล้วใช่ไหมครับ
จะ 3 ขวบแล้ว นี่ตรงนี้
ไปฉีดวัคซีนมาด้วย ฉีดวัคซีนโปลิโอมาด้วยใช่ไหม
อย่าอ้วก โปลิโอ
ใช่ไหม
โอ้ยดูน่ะ
โอ้ เอาถังขยะอ้วกปะอ้วกไหมครับ
ไม่อ้วกไม่อ้วก
ถังขยะไม่มีถุง
กินน้ำปะน้ำมากินหน่อย
ที่พ่อนี่เต้นซื้อได้เพราะว่าพ่อชอบแยงมากเลย ไม่รู้ฉีกเลย
มิดไม้แล้วมั้ง
โอ้ยรูจมูกพ่อใหญ่เบ้อเร่อเลยอะ พ่อว่าชอบเป็นไหนพ่อเนี่ย
นะ จะนั่งดูให้เชื้อโรคมันเข้าไปเกาะแล้ว
ว้าเฮ้ย เฮ้ยโล่งจมูกดีว่ะ
หนูเจ็บนะว่าเฮ้ย
เขาก็เอาออก
ต่อไปแม่นะคะ
อ้าวจะเอาไปไว้ทำไมอ่ะ
พ่อถ่าย พ่อถ่ายแล้ว เอาหัวเราะ หัวเราะ
น้ำตาไหล
นี่ดูนะคะ นี่เลย
น้ำตาไหลเลย
ยังไม่ได้หยอดเลย
โอ๊ยเร็วๆเดี๋ยวขี้มูกแห้ง
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวตื่นเต้น
ไปยังแม่
แป๊บเดียวยังไม่เห็น
โอ้ยมิดไม้
ควงยัง
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ย
ควงยังเวลาหยอดโควิดอะ
มันห่วงแล้ว เร็ว
เวลาหยอดโควิดต้องควง
เป็นไงบ้างคะ
โอ้ยเจ็บจมูกค่ะน้ำตาไหลเลย
ด้วย
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ